ท่านอธิบดีคะตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวพายุซูริกนะคะให้ท่านอธิบดีอัปเดตหน่อยค่ะคือตอนนี้เนี่ยอ่อนกำลังลงแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเขาเขาเป็นหย่อมความกดหย่อมความกดอากาศใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เนี่ยเขาจะส่งผลอะไรยังไงกับบ้านเราต่อไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นี่ด้วยด้วยตัวพายุนี้มันอ่อนไปแล้ว เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ค่ะ
แต่ตัวปัจจัยนับต่อต่อไปเนี้ย มันก็คือจะเป็นเรื่องของร่องมรสุมนะคะ
ค่ะ
ร่องความกดอากาศต่ำก็จะพาดผ่าน เอ่อ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางนะคะ ก็จะทำให้ในระยะเนี้ยฝนยังตกต่อเนื่องนะคะ อาจจะมีฝนตกหนักๆมากได้เป็นบางจุดบางบริเวณของทางภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้อะค่ะ
ค่ะค่ะแล้วยังมีพื้นที่ไหนที่เราจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่าหลายคนก็กลัวเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งแบบนี้ค่ะท่านอธิบดี
ครับ
ค่ะ
คะ
ค่ะ ช่วง ช่วงวันสองวันเนี้ย โอกาสที่จะเจอเรื่องของฝนตกหนักมากๆ ก็บริเวณทางภาคเหนืออย่างที่ได้รายงานไปแล้วอะนะคะ ว่าภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้ รวมถึงภาคตะวันออกยังต้องเฝ้าระวังในเรื่องของโอกาสที่จะเจอเรื่องของฝนตกหนักๆมาก แล้วก็เรื่องของน้ำป่าไหลหลากก็ยังจะต้องระวัง เพราะว่าฝนที่ตกสะสมต่อเนื่องหลายวันนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ยังต้องติดตามฟังข่าว แล้วก็อยากให้เตรียมพร้อมรับมือด้วยอะค่ะ
อื
อืมค่ะค่ะแล้วหลายคนก็แอบกลัวนะคะท่าน
ม ใช่ จะซ้ำรอย
ใช่ค่ะจะจะซ้ำจุด
จะซ้ำเติม
จุดเดิมที่เคยท่วมแล้วเขากำลังฟื้นฟูกันอยู่ไหมคะ
อืม
มันก็ยังมีโอกาสอะนะคะ เพราะว่าตัวปัจจัยเหล่านี้มันก็ยัง ยัง ยังมีอยู่ บริเวณภาคเหนือเนี่ย เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เอ่อ ลำปาง ลำพูน พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์เนี่ย ยัง ยังมีโอกาสที่จะเจอเรื่องฝน ฝนตกต่อเนื่อง รวมถึงทาง เอ่อ ภาคเหนือตอนล่างนะคะ
ครับ
กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อันนี้ก็ต้อง คือดูแล้วอ่ะ มันก็เกือบทุกพื้นที่ของทางภาคเหนือ
อืม
โอกาสที่จะเจอก็ยังมีอยู่นะคะ
อื
ค่ะค่ะ
ม
แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องเฝ้าระวังฝนที่จะตกเนี่ยที่บอกว่าอาจจะตกหนักนะคะโดยเฉพาะในบางพื้นที่ที่เขากำลังกังวลกันอยู่อะค่ะท่านอธิบดีคะจะตกต่อไปอีกกี่วันแล้วก็เมื่อเมื่อไหร่คะที่ที่ที่โอกาสที่ฝนจะจะลดลงอะค่ะ
เบาลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ ก็ช่วงนี้ เอ่อ เอ่อ นี้ช่วงปลายเดือนจนถึงปลายเดือนกันยาในบริเวณทางภาคเหนืออีสานตอนบนนะคะ
ค่ะ
ก็ยัง ยังเจอเรื่องของฝนตกต่อเนื่อง เอ่อ พอประมาณเดือนตุลา ตัวปัจจัยก็คือตัวร่องมรสุม ร่องความกดอากาศต่ำมันก็จะพาดอยู่แถวทางภาคกลางภาคตะวันออกมันก็ขยับลงมาหน่อยนึงละทางเหนืออีสานตอนบนก็เริ่มเบาไปนิดนึงแต่ทั้งนี้เนี่ยในช่วงของเดือนตุลาโอกาสที่จะมีการก่อตัวของพายุก็ยังมีอยู่
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ยังไม่ได้หมดสิ้นเอ่อเรื่องของตัวปัจจัยของพายุยังไม่ได้หมดไปนะคะก็แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการก่อตัวของพายุเมื่อไหร่เนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาเราก็จะมีการประกาศแล้วก็มีการพยากรณ์ล่วงหน้าสามารถที่จะพยากรณ์แจ้งเตือนได้ทันเมื่อเราเห็นการก่อตัวของพายุ แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ได้ระบุว่าเออมันจะมีเข้ามาเมื่อนั้นเมื่อนี้นะคะแต่ก็ยังจะต้องติดตามต่อเนื่องเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงของฤดูกาล
ค่ะ
ที่จะมีพายุก่อตัวได้ได้อยู่อะค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ท่านอธิบดีฮะช่วงนี้ทำไมพายุบางพายุมันถึงมีอานุภาพมากรุนแรงเหลือเกินฮะอย่างเจ้ายางินี่ก็โอ้โหน่ากลัวมากซูริกนี่ก็หืมเหมือนจะไม่น่ากลัวก็มีนะมีฝนมีตกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะไอ้ตัวตัวระยะหลังนี้ถ้าถ้าถ้าได้มีการสังเกตดูความแรงของพายุเนี่ยเป็นถึงซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเนี่ยมีโอกาส
ค่ะ
เยอะแล้วก็โอกาสมากด้วยเพราะว่าในตัวพายุเนี่ยมันก็มีการเคลื่อนตัวจากในมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็ลงมาทะเลจีนใต้
อืม ครับ
เอ่อการเคลื่อนตัวระยะเวลาอะไรมันเหมือนกับมันมีพลังทำให้มันมีความเสริมทำให้มันมีอะไรอะไปเพิ่ม
อืม
เพิ่มเอ่ออานุภาพของมันให้มันมีกำลังแรงถ้ามันยังอยู่ในทะเลนาน
ค่ะ
โอกาสที่มันจะมีการพัฒนาแรงขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสสูงด้วยในระยะหลังๆนี้เราจะสังเกตเห็นเรื่องของอุณหภูมิอุณหภูมิน้ำทะเลเนี่ยมันมันตอนนี้มันก็อุ่น
อื
ทางแถบ
ม
ด้านตะวันด้านด้านตะวันตกอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีเออมันมีอุณหภูมิสูงมันมีพลังที่จะเสริมให้มันมีแรงให้มันมีกำลังมากมากด้วย นะคะ
ครับ
ด้วยของตัวพายุยางิตัวเนี้ยมันมีการเคลื่อนตัวจากมหาสมุทรแปซิฟิกลงทะเลจีน ไอตัวตรงเนี้ยมันมีเหมือนกับมีอาหารเสริมให้มันอะ
อ
พูดง่า
อ๋อื
ืม
ยๆนะคะแต่ในตัวของพายุซูลิก ซูลิกนี่เบาหน่อยเพราะว่าก่อนที่มันจะเพิ่มพลังมันเคลื่อนที่เร็ว มันก็มาหาประเทศฟิลิปปินส์เอ๊ะมาหาทางเวียดนาม
ครับ
ค่ะ
พอเจอแผ่นดินมันก็เริ่มเบาลง
อืม
ความแรงมันก็จะอ่อนกว่าตัวตัวแรก
ครับ
ค่ะแต่โอกาสถ้ามันอยู่ในทะเลอยู่เนี่ยโอกาสที่มันจะเพิ่มพลังของตัวพายุเนี่ย
อืม
เยอะมาก
อา
อื
ค่ะก็ก็ก็เลยทำให้เห็นว่าอย่างเจ้าตัวซูลิกที่มันสลายไปเร็วก็อาจจะมีพวกปัจจัยแบบนี้ที่ท่านอธิบดีได้กล่าวมาใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะเพราะว่ามันขึ้นฝั่งแล้วพอดีว่าทางตอนบนของของแผ่นดินก็คือแถวทางจีนมีอากาศเย็นลงมาด้วยมันก็เหมือนกับว่าทำให้พลังของมันเริ่มเริ่มเบา
อืม อืม
ก็สลายไปเร็ว
อืมค่ะถือว่าเป็นพายุลูกแรกไหมคะที่ที่เข้าประเทศไทย
ปีนี้ค่ะเป็น
แบบ ปีนี้แบบตรงๆแต่ก็แต่ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้รุนแรง
ใช่ใช่ ใช่คือตัวตัวพายุ
อืม
depression ที่เคลื่อนเข้ามาถือว่าเป็นผลดีว่ามันไม่แรงมากมันไม่ได้แรงเหมือนกับพายุลูกลูกอื่นๆน่ะนะคะ
ค่ะโชคดีมาก
ครับ
อืม
ก็แต่ทั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้หลายพื้นที่ของทางอีสานก็คือมีฝนตกทั่วทุกพื้นที่แต่ไม่ถึงกับหนัก
อืม
หนักมาก
ค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้มันก็ด้วยตัวของลมมรสุม
ซึ่งนะ ค่ะ อา
ที่เข้าไปพัดปกคลุมมันก็ทำให้ทางพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกฝนก็ยังชุ่มฉ่ำตกหนักหนักมากได้อยู่คลื่นลมก็แรงด้วยในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าแม้ว่าเขาจะสลายไปอ่อนกำลังลงไป แต่ว่าเขาก็ยังมีฤทธิ์เดชเรายังคงจะต้องเฝ้าระวังอยู่ยังยังไว้ใจไม่ได้อย่างนี้นะคะ
ยังค่ะด้วยด้วยตอนนี้ตัวปัจจัยสำคัญก็คือร่องมรสุมมีกำลังค่อนข้างแรง
อา
ครับ
ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่มันสลายไปอ่ะมันก็เหมือนมันยังมีอยู่ในแนวร่องมรสุมเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ต้องระวังอยู่เพราะว่าฝนจะตกแช่ตก
โอ้ อื
โอ้ค่ะ
นาน
ม
อย่างคำว่าตกแช่ตกนานพอจะบอกได้ไหมคะมีพื้นที่เสี่ยงตรงไหนยังไงจะได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วก็เฝ้าระวังค่ะท่านอธิบดีค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเราก็ออกประกาศ เรื่องเตือนเรื่องของฝนตกหนักหนักมากเป็นฉบับแรกต่อเนื่องจากตัวพายุนะคะพายุสลายไปแล้วตัวปัจจัยตัวนั้นนะมันก็หมดไปแล้ว
ค่ะ
แต่ณตอนนี้ตัวร่องมรสุม ที่พัดผ่านน่ะมันก็คงจะมีผลกระทบไปถึงประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณนี้ก็หลายพื้นที่ของทางภาคเหนือนะคะภาคเหนือภาคอีสานในวันนี้แนวโน้มของฝนวันนี้พรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ของทางภาคเหนือก็อยู่แถวทางแม่ฮ่องสอน เอ่อเชียงใหม่เชียงราย พะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ สุโขทัยเพชรบูรณ์
ค่ะ
นะคะที่ที่มีโอกาสเสี่ยงมากหน่อยทางอีสานเองทางอีสานตอนบนณ ณช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของฝนที่ตกหนักหนักมากได้
ค่ะ
โดยเฉพาะทางตอนบนเอ่อเลยหนองคายบึงกาฬ เอ่อแถวสกลนครนครพนมก็ยังมีฝนอยู่ หลายพื้นที่หลายพื้นที่ของทางอีสานก็ยังมีฝนค่อนข้างที่จะชุกรวมถึงอีสานล่างนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ซีกตะวันตกของเอ่อของประเทศอ่ะ ก็แถวเอ่อ ทองผาภูมิ
อืม
เอ่อแถวกาญจนบุรี
อืม ค่ะ
ครับ
สุพรรณบุรี ยังยังมีโอกาสที่จะเจอเรื่องของฝนที่ตกหนักรวมทั้งรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะ
อา
โอ
คะ
ค่ะ
ช่วงช่วงนี้ยังต้องระวังในเรื่องของฝนที่ตกหนักหนักมากหรือเป็นบางจุดบางบริเวณภาคใต้เองภาคใต้ฝั่งตะวันตก
้
ก็ยังต้องระวังในเรื่องของของฝนที่จะตกค่อนข้างที่จะเยอะอยู่รวมถึงภาคตะวันออกจันทบุรีตราดอะไรประมาณนี้ค่ะ
อื
อืมก็เรียกได้ว่าแทบจะทุกภาคเลยนะคะยังคง
ม
ค่ะ
ต้องต้องเฝ้าระวังเรื่องของ
ยังต้องเฝ้าระวังในระยะ สองสาม วันนี้ต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะเพราะว่าบางพื้นที่อาจจะมีเรื่องของปัจจัยเรื่องของฝนตกแช่ด้วยอันนี้เนี่ยต้องระวังเป็น
อืม
พิเศษเลยนะคะท่านอธิบดีค่ะแต่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ท่านอธิบดีค่ะมีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะสัญญาณเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แบบนี้ค่ะของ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 ทางจีนอาจจะมีเหมือนเริ่มที่จะทำให้เรา เหมือนเป็นสัญญาณว่าอาจจะมีเรื่องของลมหนาวเข้ามาด้วยเหรอคะวันนี้เก๋เห็นข่าวอันนี้ไม่แน่ใจเป็นยังไงท่านอธิบดีคะ
อ่า ค่ะ คือคือช่วงนี้เนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายฤดูจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวอากาศเย็นจากประเทศจีนมันก็จะมีแย่ๆมา
ค่ะ อืม
อ๋อ
แย่มาเป็นช่วงๆแต่มันก็ยังไม่เต็มที่
ค่ะ
ก็โดยโดยโดยเป็นภาวะปกติอะค่ะช่วง
ครับ
ค่ะ
นี้ก็จะมีอากาศเย็นเข้ามาก็จะเป็นลักษณะของลมลมเหนือลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่ง
อืม
อา
เป็นอากาศแห้งลงมานะคะ
อืม
ก็เอ่ออาจจะบางพื้นที่ของทางภาคอีสานตอนบน
ครับ
เอ่อหลังจากช่วงนี้ไปอาจจะมีลมหนาวแย่ๆมาได้เป็นช่วงๆ
อ
อ๋อ
ื ม
ครับ ปีนี้จะหนาวเร็วแล้วก็หนาวนานไหมครับท่านอธิบดีครับ
เอ่อดูแล้วเนี่ยเรื่องฝนมันก็ยังมีดี ยาวอยู่เหมือนกัน
โอ
ข้องของฝนน่ะนะคะฝนบ้านเราก็ทาง
ค่ะ
เอ่อทางอีสานอาจจะเจอเรื่องของอากาศเอ่อถามว่าหนาวไหมก็คืออากาศเย็นกว่าปีที่แล้ว
อืม
อืม
แน่นอน
ครับ
ค่ะเพราะปีที่แล้วเนี่ยอากาศเย็นไม่ได้เราไม่ได้สัมผัสอากาศเย็นเลย
ค่ะ
มันจะเป็นมันจะเป็นอากาศร้อนต่อเนื่องก็คือ
<chuckles>
ค่ะ
อุ่นอะในช่วงของหน้าหนาว
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ปีนี้อาจจะได้สัมผัสเป็นบางจุดบางบริเวณ
อืมค่ะ
ดีกว่าดีกว่าปีที่แล้ว
อืม
พอสมควร
ค่ะ
ครับ
เห็นตามข่าวบอกว่าก็อาจจะจะเข้าฤดูหนาวเร็วกว่าทุกๆปีด้วยใช่ไหมคะอาจจะเห็น
คงไม่ถึงขนาดว่าเร็วอะค่ะด้วย
อืม
อืม
ปัจจัยของการประกาศเข้าสู่ฤดูกาลเนี่ยเราก็จะดูเรื่องของว่าฝนเบาไปแล้วต่อเนื่องแล้วก็มีลมพัดปกคลุมต่อเนื่องเราถึงจะประกาศด้วยนิยามของแต่ละฤดูกาล
อืม ค่ะ
อย่างถ้าของฤดูหนาวเนี่ยมันก็จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ค่ะ
หรือลมเหนือจากประเทศจีนลงมา พัดปกคลุมทำให้อุณหภูมิมันลดลงต่อเนื่องกี่วัน แล้วก็ปริมาณฝนที่ตกอ่ะมันลดลงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เราก็ประกาศเข้าสู่ฤดูหนาว
อืม
คือคือในเรื่องของการประกาศเนี่ย มันก็จะมีเป็นหลักวิชาการหน่อย
ค่ะ
ว่ามันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแบบนี้ไป แต่บางพื้นที่บางจุดอาจจะได้เจอสัมผัสบ้าง เป็นบางช่วง
โอ
เป็นเป็น
้
คือไม่ต่อเนื่อง
ครับ
ในช่วงนี้นะคะตุลา
อืม ค่ะ
ตุลาเนี่ย จริงๆแล้วโดยปกติมันจะเปลี่ยนในช่วงของประมาณกลางเดือน กลางเดือนเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาว
ค่ะ
ของทางใต้ก็ฝนเราต้องระวังเรื่องฝนที่ตกชุกหนาแน่น เพราะว่าเป็นฤดูฝนของทางภาคใต้
ครับ
ก็คือตั้งแต่ประมาณสักกลาง กลางตุลาไป
ประมาณกลางตุลาโดยโดยโดยใช่แต่ทั้งนี้มันอาจจะบวกลบนะคะ
ภาคใต้ต้องระมัดระวัง อืมค่ะ
อาจจะ
ค่ะ
เอ่อ บวกลบหนึ่งถึงหนึ่ง ประมาณหนึ่งสัปดาห์อะไรประมาณนี้
อืมค่ะ
ครับ ท่านอธิบดีครับมีการแชร์ภาพในออนไลน์บอกว่าเมฆอาคัสเหมือนกับมันเป็นสัญญาณว่าจะมีพายุฝนอันนี้มันเชื่อมโยง
อืม
และมันเป็นอะไรกันแน่ครับสำหรับเจ้าเมฆอาคัสเนี่ยครับท่านอธิบดีครับ
คือเมฆเนี่ยมันก็เป็นระดับระดับบนเนาะ เรื่องของความชื้น เรื่องของลม
ค่ะ
มันก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ในเรื่องของตัวพายุ เรื่องของอะไร เรื่องของการก่อตัวของพายุเนี่ย จริงๆแล้วน่ะ คือกลุ่มเมฆแหละที่มันจะทำให้ แต่สิ่งสำคัญก็คือลม
ครับ
ลมที่มันจะไปปั่นทำให้เกิดลักษณะของการหมุนของตัว ตัวเมฆ ถ้าเราดูจากภาพดาวเทียม เราก็จะเห็นกลุ่มเมฆพัดมามาเป็นวงเป็น
ค่ะ
เป็นก้นหอยอ่ะ
อ๋อ
อ่า มันก็จะมีลมเข้าไปช่วย แล้วก็มันจะทำให้เกิดลักษณะของเรื่องของ เอ่อ ความแปรปรวนของในตัวกลุ่มเมฆตรงนั้นนะคะในเรื่องของการ
ครับ
เอ่อ เป็นสัญญาณอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีส่วน เพราะว่าเรื่องของบรรยากาศ เรื่องของมหาสมุทรเนี่ย มันก็พัวพันกันอยู่
อืม แต่ว่าไม่ใช่สัญญาณอะไรน่ากลัวหรือว่าจะ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่อ่ะ
มีอะไร
ไม่ใช่
ครับ
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ท่านอธิบดีคะ ท้ายที่สุดเองเนี่ย อยากจะให้ อ่า แจ้งเตือนอะไรประชาชนให้เฝ้าระวังหรือเตรียมการรับมืออะไรยังไงไหมคะ ในสภาพอากาศที่แปรปรวนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ด้วย ด้วยสภาพอากาศที่มันแปรปรวนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในช่วงหลังๆนี้เราเห็นแบบชัดเจนมากขึ้นหลายพื้นที่
ค่ะ
อะไรที่มันไม่เคยเกิดเราก็จะสังเกตแล้วว่าเออมัน มันได้เห็นได้อะไรในเรื่องของอากาศ
อืม
ร้อน ร้อนที่สุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเรื่องของฝนที่ตกหนักมากมากกว่าที่เคยบันทึกมันก็มีหลายจุดหลายบริเวณไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศไทย
ค่ะ
ต่างประเทศเองก็เจอเรื่องของ
ค่ะ
ความแปรปรวนของสภาพ มีภูมิอากาศอะนะคะ
ค่ะ
ก็ทั้งนี้เนี่ยเอ่อทางทางกรมอุตุนิยมวิทยาเราเองเราก็ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเรามีการติดตามสภาพอากาศ แล้วก็เรามีศูนย์อุตุนิยมวิทยาภูมิภาคทุกทุกภาคนะคะแล้วก็มีสถานีตรวจอากาศทุกจังเกือบทุกจังหวัดเราเองเราก็เน้นย้ำอยู่เสมอในเรื่องของเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการติดตามสภาพอากาศเอ่อ เราเราเราทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ให้ติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้นะคะเพราะว่าเราดูแล้วสภาวะฝนที่ตก
ค่ะ
ซึ่งจะมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็ยังต่อเนื่องอยู่
อืม
เรามีเครื่องมือตรวจอากาศเรามีเรดาร์เราก็แจ้งให้กับพวกเจ้าหน้าที่ทุกคนอะว่าถ้าหากเจอกลุ่มฝนที่ตกแช่ตกนานเนี่ย
อืม ค่ะ
ทางทางเจ้าหน้าที่จะต้องแจ้งหมายถึงว่าข้าราชการของเราที่ปฏิบัติงานอยู่นะคะ
ค่ะ
ครับ
จะต้องแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือในสภาวะอากาศที่มันแปรปรวนในส่วนของตรงนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเราทำงานเต็มที่นะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ก็อยากให้พี่น้องประชาชนเอ่อเชื่อมั่นแล้วก็ถ้าเกิดหน่วยงานราชการหมายถึงว่าเอ่อให้หมายถึงแนะนำนู่นนี่นั่นหมายถึงว่าให้อพยพอะไรยังไงก็อยากให้เชื่อฟังกับเจ้าหน้าที่ในในหน่วยแต่ละหน่วยที่เกี่ยวข้องอะค่ะเพื่อเพื่อเอ่อลดความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อย่างเมื่อสักครู่ท่านอธิบดีบอกอย่างพื้นที่ไหนที่ตกแช่ตกนานเนี่ย คือ คือเราสามารถคาด คาดการณ์หรือแล้วก็รู้ได้ล่วงหน้าใช่ไหมคะท่านอธิบดีคะ แล้วก็มีการ
ไอ้เรื่องของการคาดการณ์ล่วงหน้า
อืม
นานๆเอ่อข้ามวันน่ะ สภาวะอากาศที่มันแปรปรวนแล้วก็ไอ้เรื่องของลักษณะอากาศที่เป็น extreme
ค่ะ
ที่มันเกิดลักษณะฝนที่มันตกแช่ตกนานเรื่องของการคาดการณ์ตรงนี้มันค่อนข้างยากแต่
โอ้
อืม
ที่นี่ในเรื่องของสภาพอากาศปัจจุบันเราเห็นกลุ่มเมฆฝนจากเรดาร์
ครับ
เรามองแล้วเนี่ยดูแล้วว่าฝนมันจะคือลมเพราะว่าตัวปัจจัยก็คือตัวลม
ค่ะ
เรามีข้อมูลลมเราดูแล้วว่า ลมมันคือมันนิ่งแล้วก็ฝนมันจะตกแช่อย่างเงี้ยก็คือเอ่อในเอ่อนักวิชาการก็คงจะทราบถึงถึงเอ่อมันโอกาสที่มันจะเจอว่าฝนจะตกนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังพอทราบได้อยู่ก็
ค่ะ อืม
ก็ได้เตือนหรือว่าแนะนำเอ่อให้ข้อมูลกับพวกเจ้าหน้าที่ด้วยของของเราเองอ่ะเราก็ให้ข้อมูลกับทางเขาด้วยว่าให้แจ้งให้กับพี่น้องประชาชนหมายถึงว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม ค่ะ
ได้ได้เตรียมพร้อมรับมือกับ ประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงอะค่ะที่สามารถที่จะแจ้งได้นะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกรวีนะคะ สิทธิชีวภาค อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ